ในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นมา ขอน้อม หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและนักรบผู้ การนาวิกโยธินกองทัพเรือ และเอกราชของชาตินี้ เพื่อสักการะท่านนัก ผืนแผ่นดินไทย ได้เสียสละด้วยเลือด และคารวะ แด่ดวง ขอให้บารมีแห่งกุศลกรรมที่ปรยภพเถิด ขอกราบขอบพระคุณณอนุสาวรีย์ทหารนาวิกโยธิน
นะรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายกสภาทหารผ่านศึก ขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดีอย่างจริงจัง ไปยังพี่น้องทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึกนอกประจำการ รวมทั้งผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ ในการปกป้องอธิปไตย และรักษาความมั่นคงของชาติ ในทุกพื้นที่ทุกของประเทศไทยชาติ ให้เป็นมรดกสืบทอดแก่ลูกหลานไทย ถึงแม้ว่า ภัยจากศึกสงครามจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่วีรกรรมความกล้าหาญของทุกท่าน จะดำรงคงอยู่ โดยได้มอบนโยบาย ให้แก่องค์การ ในการรักษาความมั่นคงของประเทศ เพื่อการประกอบอาชีพให้แก่ทหารผ่านศึก ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ในโอกาสวันทหารผ่านศึกโลก พลานุภาพ
คำสั่งของผู้บังคับกองทหารเกียรติยศ ออกคำสั่งของผู้บังคับกองทหารเกียรติยศในการ ในอดีต และปัจจุบันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราช ทหารผ่านศึก ทหารนอก
ราชการสัตหีบ
สวัสดีครับ ผมนาวาเอกสังมงคลน้อยทรงครับ
สมาคมนักรบนิรนามสามสามสาม
นักเรียนจ่านาวิกโยธินรุ่นที่ห้าสิบหนึ่งครับ
ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนจ่านาวิกโยธินนะครับ
ผม
สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยองชมรมเรียนพลพี่น้องราชวานนะครับชมรมทหารผ่านศึกเมืองพัทยา
สูญเสียขาข้างซ้ายนะครับจากการปฏิบัติหน้าที่ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะรักษาความปลอดภัยครู
เครือข่ายทหารผ่านศึกตำบลสัตหีบ
ถูกผู้ก่อความไม่สงบครับลอบวางระเบิด
เครือข่ายทหารผ่านศึกตำบลบางเสร่
ทำให้ผมสูญเสียขาข้างซ้าย
เครือข่ายทหารผ่านศึกตำบลนาจอมเทียนเครือข่ายทหารผ่านศึก
ปัจจุบันก็ ยังมีชีวิต
ตำบลภูตะหลวง
ที่มีความสุขครับอยู่กับครอบครัว
เครือข่ายทหารผ่านศึกตำบลสมสาร
มีความภาคภูมิใจที่
สมาชิกสภาผู้แทน
ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
ราษฎรจังหวัดชลบุรีเขตสิบ
ในวันนี้วันที่สามกุมภาพันธ์
นะครับ เทศบาลเมืองสัตหีบเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์
ได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง ผมรู้สึกมีความภาคภูมิใจที่มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้
เทศบาลตำบลบางเสร่เทศบาลตำบลเกตแก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลภูตะหลวงชมรมผู้สูงอายุโรงเรียนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือชมรมชาวอีสานสัตหีบสัมพันธ์สัตหีบของเรานะครับ
ออยู่ที่ อนุสาวรีย์หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินซึ่งเป็น สถานที่ ที่พี่น้องนาวิกโยธินทุกท่าน
และสุดท้ายครับสมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครองและครูโรงเรียนสัตหีบ
ได้เสียสละ จากการปฏิบัติหน้าที่
ทั้งหมด ยี่สิบสอง หน่วยงานด้วยกันนะครับในวันนี้ที่ได้มาร่วม
และผมมีความภาคภูมิใจที่
พิธีวางพวงมาลานะครับ
ผมเกิดเป็นทหารได้ปกป้องประเทศ
เชิดชูเกียรติทหารกล้าของเรานะครับ
ได้ดูแลประชาชน
ซึ่งพิธีก็จะเริ่มประมาณ ศูนย์เก้าสองศูนย์
ทำให้ผมมีความภาคภูมิใจเป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลครับผม
ศูนย์เก้าสองศูนย์เสร็จจากพิธีการวางพวงมาลาแล้วนะครับ ทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเองหรือว่าครอบครัวนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับมาลงทะเบียนกันก่อน
ครับเป็นวันทหารผ่านศึก
มาอุดหนุนดอกป๊อปปี้ติดหน้าอกเพื่อองค์กรนะครับ
พวกเราชายชาติทหารเพื่อเชิดชูเกียรติแห่งผู้นักรบนะครับ
หนึ่งช่อหนึ่งดอกนะครับก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ในอดีตนี้พวกเราเป็นชายชาติทหาร
สองช่อสองดอกเอ้ย
ได้ไปปฏิบัติการชายแดน
หนึ่งช่อสองดอกก็หนึ่งราคาสองร้อยบาทนะครับรายได้นะครับก็เข้า
ในยุทธการต่างๆ เช่นหินล่องกล้า ดอยผาจิก
องค์การผ่านศึกเขตชลบุรีแล้วก็
แล้วก็ไปปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขง
ชมรมทหารผ่านศึก
แล้วก็เขาบูโด
สัตหีบของเราสวัสดีครับพี่ดิบ
ฉะนั้น ทุกภารกิจนี่พวกเราได้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อให้กับประเทศชาติและหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน แม้ว่าเราเป็นชายชาติทหารแต่เราก็ได้รักษาแผ่นดิน ให้ประเทศชาติให้อยู่เป็นสงบสุขให้ได้
ในเวลานี้ก็ขอเชิญต่อนะครับ
และวันนี้พวกเราได้แสดงพลังของวันทหารผ่านศึก ให้พวกเรานี้ได้รับเกียรติยศ ให้เป็นชื่อเสียงในอดีตว่าเราได้กอบกู้แผ่นดินประเทศชาติเพื่อชายชาติทหารอย่างเต็มตัวครับผม
ครับ
ผมนาวาตรีวัฒนบุตรสายนะครับ
อ่ะ
ที่ปฏิบัติการยุทธการสามชัย
เวลานี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับ
ที่หินล่องกล้า และเคยให้สัมภาษณ์มาแล้ว
อ่า รวมตัวกันนะครับรวมตัวนะครับเพื่อ
ว่าหน่วยปฏิบัติการของทหารเรือนั้น
ฟัง การ
ได้ไปทำชื่อเสียง
ซักซ้อมการปฏิบัตินะครับด้านหน้าอนุสาวรีย์ขอเชิญครับขอเชิญครับทุกท่านเลยครับ
ไว้ที่หินล่องกล้า ไว้ในอดีตนะครับ และปัจจุบันนี้ก็ประชาชนก็ได้เป็นที่ท่องเที่ยว
ที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ยังไม่ลงทะเบียนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
และก็อยู่แบบสงบสุขณปัจจุบันนี้นะครับ
ตอนนี้ขอ
อย่างไรครับ
มาจากจังหวัดระยองครับ เป็นอาสาสมัครทหารพรานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ครับ ก็
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออสทพบุญลืออยู่บรรพตครับผม ครับ
ที่มีหลานมาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
สักครู่แค่ครับครับ
สมัยก่อนนั้นเป็นไงบ้างครับ
ปะทะปะปายก็คือจริงๆแล้วรุ่นพี่เขาปะทะที่โคตรทราย
อืม
เจ็ดวันเจ็ดคืนที่สาหัสแต่ก็ไม่ได้มีการเป็นข่าวสำหรับของนาวิกโยธินนะครับ ไม่ไม่ค่อยมี เพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่ว่าผมรุ่นน้องฝ่า ผมก็มามีเล็กน้อยมีมีปะทะมีการถูกโจมตีเล็กน้อยไม่เยอะ ครับ
ภาคภูมิใจวันนี้อีกครั้งครับ
คือจริงๆแล้วเรามาเนี่ยทุกปีผมให้เกียรติก็คือหนึ่งปีแรกผมไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสองปีแล้วผมถือว่าเนี่ยมันเป็นต้นกำเนิดของทหารพรานนาวิกโยธินถือนาวิกโยธินเนี่ยเป็นที่สุดอะครับพี่ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ